ไปฟังคุณอุ๊งอิ๊งกันนะครับว่าอาการของคุณพ่อเป็นยังไงบ้างนะครับ ฟังก็
มารักษาโรงพยาบาล
ตอนนี้ทางครอบครัวได้มีการพูดคุยเรื่องการขอพระราชทานอภัยโทษหรือยังครับ
ค่ะ อันนี้เราให้เป็นดุลพินิจของคุณพ่อเลยนะคะ คุณพ่อจะจัดทำเมื่อไหร่ยังไง ก็ให้คุณพ่อเป็นคนทำเองเลยค่ะ
อาการ
อะไรนะคะ ไม่ได้ยิน
หมายถึงกระบวนการขอพระราชทานอภัยโทษนะคะ สามารถทำได้แต่วันแรกแต่ตอนนี้ติดขัดเงื่อนไขอะไรหรือเปล่า
ไม่มีติดขัดอะไรนะคะ แต่ว่าในเรื่องของเวลาของการร่างจดหมายอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นของคุณพ่อที่เขาจะเลือก เวลาแล้วก็ทำ process ทั้งหมดนะคะ ให้เสร็จเรียบร้อยตามกระบวนการ แล้วก็เป็นไปตามนั้นนะคะ คุณพ่อทำคนเดียว อันนี้อิงก็ไม่ได้เห็นด้วยอะค่ะ ไม่ได้เห็น จดหมายอะค่ะ
แพทองธารค่ะอาการของคุณทักษิณเนี่ยถึงขั้นว่าจะต้อง ย้ายตัวออกมารักษาที่โรงพยาบาลเอกชนข้างนอกตามที่มีกระแสข่าวออกมาก่อนหน้านี้ไหมคะโรงพยาบาลตำรวจยังรักษาได้ใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ ค่ะ คุณหมอเก่งๆเยอะมากค่ะที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะ แล้วก็เราไม่ได้มีการขอหรือจะย้ายไปที่โรงพยาบาลเอกชนเลยค่ะ ยังอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจค่ะ
คุณหมอประเมินไหมคะว่าจะต้องใช้เวลารักษาตัวอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่ถึงจะกลับไปที่เรือนจำได้
วันนี้ก็ถามเหมือนกันค่ะ แต่ยังไม่ทราบนะคะ เพราะว่าก็ยังมีปัจจัยอีกหลายๆปัจจัยเหมือนกัน เพราะว่า มันเป็นเรื่องของเครื่องมือเครื่องไม้ด้วย ที่ว่าคือตอนนี้คุณพ่อไม่ได้แบบ หมายความว่าคือถ้ามันเกิดเหตุการณ์ด่วนขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะก็จำเป็นนิดนึงเพราะว่า คืออิงเองพูดอยู่ตรงนี้เนี่ยอิงก็รู้สึกนิดนึงว่าแบบมันก็แปลก เพราะว่าคุณพ่ออายุเยอะจริง ๆ แล้วมันก็เป็นอะไรที่ครอบครัวเราก็ยอมรับว่าคุณพ่ออายุเยอะ ค่ะ
เสียใจไหมคะที่สังคมเหมือนจะไม่เชื่อแล้วก็มองว่าเป็นเรื่องของความรู้สึก
เมื่อกี้ถามว่าเสียใจไหมใช่ไหมคะ อิงคิดว่า อิงไม่ได้เสียใจหรือไม่เสียใจอะนะคะ อิงเป็นห่วงคุณพ่อมากกว่า แล้วก็อิงก็เป็นห่วงคนที่เป็นห่วงท่านด้วย ว่าทุกวันนี้เนี่ยคือเขาก็ต้องเป็นห่วงนะคะ ญาติอิงเองก็ส่งมาตลอดว่าคุณพ่อเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าก็ดีใจที่ได้ไปพบท่านเมื่อวานกับวันนี้นะคะ ก็คุณพ่อก็มีเหนื่อยเหนื่อยเพลียบ้างนะคะ แต่ว่าก็คุยกับอิงได้ค่ะ
คุณอิงครับสังคมมีข้อสงสัยเรื่องของห้องพักที่โรงพยาบาลตำรวจครับเมื่อวานคุณอิงเองก็มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมคุณพ่อแล้วเป็นยังไงบ้างครับเป็นไปตามที่สังคมเขาตั้ง คำถามไว้
ไม่ใช่นะคะ เป็นห้องที่อยู่ เขาเรียกว่าอะไรอะฝั่งที่เห็นวิวไปเป็น โรงพยาบาล เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นวิวตึกอะ city อะ วิวตึกอะค่ะ
อ๋อเป็นวิวฝั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ที่เป็น ใช่ใช่สำนักงานตำรวจแห่งชาติใช่ใช่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอันนั้นใช่ใช่โทษทีเรียกไม่ถูกอันนั้นนะคะแล้วก็
ไม่ได้เห็นสนามม้าใช่ไหมครับ
ก็ห้องก็เป็นห้องปกติอะค่ะไม่ได้อะไรค่ะก็เป็นห้องสูตร
แล้วเครื่องปรับอากาศ ซ่อมหรือยังครับ
ซ่อมแล้วค่ะซ่อมแล้ว มีแอร์แล้วค่ะมีแอร์แล้วค่ะ
เท่าที่คุยกับคุณพ่อมีเป็นห่วงเรื่องอะไรเป็นพิเศษหรือว่าย้ำอะไรบ้างไหมคะ
ถ้าถามอิงส่วนตัวนะอิงห่วงเรื่องหัวใจอ่ะอิงไม่ได้คืออย่างเรื่องปอดเนี่ยมันเป็นพื้นฐานเดิมที่เขาเป็นนะคะซึ่งแบบ อิงคิดว่าถ้าเป็นมีอะไรขึ้นมาเนี่ยมันยังไม่เร็วเท่าหัวใจ คือถ้าห่วงตัวเองเนี่ยความเป็นลูกเนี่ยซึ่งไม่ได้เรียนหมอมา <laughs> ก็ห่วงเรื่องหัวใจสุดค่ะ แต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยถ้าข้อมูลทางการแพทย์เนี่ยอยากให้ถามทางคุณหมอเลยคุณหมอจะเล่าได้ละเอียดกว่าอิงนะคะ
คุณอิงฮะแล้วการมาพักวันนี้มีภารกิจอะไรพิเศษนะครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ที่จะทำต่อนะคะเราจะต้องอัปเกรดเรื่องนี้ให้เป็นไปตามที่เราบอกประชาชนไว้อะค่ะก็อยากจะประชุมหารือกันเพื่อที่ว่าพอเรามีครม.เซตเสร็จอะไรจะได้รีบทำงานนะคะต่อ
จะเอาไป support รัฐบาลเลยไหมฮะ
แน่นอนค่ะ ถ้าเขารับของเราไปทำเราต้องทำแน่นอนต้องเต็มที่
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรขอข้ามนะ
คุณอิงสวัสดี
วันนี้จ้ะ
<laughs>
ขอบคุณมากครับสักครู่นะครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว การ์ดไม่ต้องเดินนะครับการ์ดไม่ต้องเดินมา สวัสดีครับ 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 ขอบคุณครับ